ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูเนื้อหา grammar กันนะคะสำหรับไว้เตรียมสอบ CU-TEP เนื้อหา grammar ก็จะมีหลายส่วนด้วยกัน ส่วนแรกที่พี่จะสอนคือเรื่อง part of speech นะคะ คือหน้าที่ของคำต่างๆนะคะ part of speech part of speech มีอะไรกันบ้าง น้องๆ อาจจะเคยได้ยินกันแล้วว่า part of speech มีอะไรกันบ้าง part of speech มีดังนี้ หนึ่ง noun สอง pronoun คือสรรพนาม สาม verb คือคำกริคำกริยา สี่ adjective ห้า adverb หก preposition เจ็ด conjunction และก็แปดอันสุดท้ายคือ interjection noun คือคำนามนะคะคำนามนะคะคำนามพี่จะแบ่งกันเป็นสองรูปแบบคือดูตาม type หรือดูตามชนิด แล้วก็ดูตาม number คือตามจำนวนนะคะ ส่วน สอง คือ pronoun pronoun คือสรรพนาม สรรพนามมีหลายอย่างก็เช่น personal possessive reflexive definite indefinite interrogative แล้วก็ relative ซึ่งเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพิ่มว่าแต่ละชนิดที่พี่พูดไปเมื่อกี้คืออะไร น้องอาจจะอุ๊ยอะไรกัน เดี๋ยวเราอธิบายถึงน้องก็จะเข้าใจกันเองนะคะ อันที่ สาม คือ verb verb คือกริยา พี่แบ่งออกเป็น สาม อย่างคือ finite non-finite และ helping verb อันที่ สี่ adjective คือคำคุณศัพท์ ซึ่งก็พี่จะแบ่งเป็นตามลำดับหรือตามตำได้ดูว่าตำแหน่งมันเป็นอย่างไรต้องวางยังไงหรือลำดับมันต้องเรียงยังไง ส่วนอันที่ ห้า adverb หรือกริยาวิเศษนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายชนิด เช่น มี สี่ ชนิดคือ frequency time place และ manner ซึ่งน้องก็จะได้เข้าใจต่อว่ามันคืออะไร อันที่ หก preposition คือบุพบทนะคะ มันก็มีหลายชนิดแต่ที่พี่จะสอนคือเรื่อง preposition of time และก็ preposition of place นะคะ อันที่ เจ็ด คือ conjunction conjunction คือสันธาน ซึ่งพี่จะแบ่งตาม function คือหน้าที่ แล้วก็แบ่งตามความเกี่ยวข้องของแต่ละประโยคที่มาเชื่อมกัน และอันสุดท้ายคือ correlative คือไอ้คำสันธานที่ต้องมาเป็นคู่ถึงแปลได้ อันสุดท้าย interjection ง่ายมากค่ะ มันคือคำอุทาน พวกแสดงความตกใจแสดงอารมณ์ ซึ่งเดี๋ยวน้องก็จะได้รู้นะคะว่ามันมีอะไรกันบ้าง